ผลตรวจยีนเรามาแล้วนะทุกคน ก่อนหน้านี้เนี่ยซิดก็ได้ชุดตรวจ DNA จาก BizGene ค่ะ ด้วยวิธีง่ายๆ นั่นคือการใช้น้ำลายของเรา แล้ววันนี้เราก็ได้ผลแล้วไปดูกันว่าเป็นอย่างไร เป็นเพราะยีนแบบไม่ต้องสงสัยแล้วค่ะ ข้อมูลที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะซิดเปิดจากมือถือนะคะ ดังนั้นเราตรวจครั้งเดียวเราจะได้ข้อมูลติดมือถือค้นหาสะดวกมาก เช่นว่าผลของซิดเนี่ยคือ HDL แทบไม่ตอบสนองต่อการออกกำลังกายเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ซึ่งถ้าเราอ่านในงานวิจัยนะทุกคนเราจะค้นพบว่า HDL เนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้จากการออกกำลังกาย แต่อาจจะไม่เป็นผลกับคนที่มียีนแบบซิดซึ่งมันก็ใช่ไง และจากผลที่เราได้เขาก็จะแนะนำค่ะทุกคนว่าเราควรจะทำอย่างไร อันนึงที่ตรงกับซิดนั่นก็คือการเพิ่ม extra virgin olive oil หรือน้ำมันมะกอกเนี่ยแหละค่ะ ตัวนี้เนี่ยช่วยเพิ่ม HDL ของซิดได้ดีมากๆ และอีกอันนึงที่เพิ่งเห็นนั่นคือการเพิ่มวิตามิน B3 ค่ะที่อาจเพิ่ม HDL ได้มากถึง 25% ต้องไปลองละ อีกอันที่เซอร์ไพรส์มากคือเขามีการอัปเดตข้อมูลการวิเคราะห์ใหม่ให้ด้วย เช่นโรคระบบเผาผลาญเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่มีนะ และก็ confirm จากทาง BizGene แล้วนะคะ ว่าใครที่เคยตรวจไปก่อนหน้านี้ แล้วยังไม่มีอัปเดตตรงนี้เขาจะใช้ผลวิเคราะห์เดิมไม่ต้องตรวจใหม่ค่ะ แล้วเขาจะอัปเดตให้อัตโนมัติเลย ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญคือเรื่องของความเสี่ยงโรคค่ะ ที่ซิดอยากรู้มากที่สุดเลย ซึ่งสิ่งที่ดีมากๆเลยคือเมื่อเรามีความเสี่ยงสูงใช่ไหมคะ ระบบเขาจะวิเคราะห์ให้เลยค่ะ ว่าเราควรที่จะไปตรวจเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเร็วกว่าทั่วๆไป ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยก็คือ 50 ปี แต่เขาแนะนำให้ซิดไปตรวจตอน 40 ที่ซิดตรวจไปเนี่ยคือ Premium DNA ค่ะทุกคนที่จะตรวจครบทั้ง 9 หมวดเลยทั้งการใช้ชีวิตและความเสี่ยงของการเกิดโรคใครที่อยากเรียนรู้อยากเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น และอยากสอบถามเพิ่มเติมนะ ก็ทักมาได้เลย แล้วมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันกับวิทยาศาสตร์ร่างกาย